Open Bionics สตาร์ทอัพจากอังกฤษ จับมือกับองค์กร Superhuman เตรียมติดตั้ง HERO ARM ให้กับทหารยูเครน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ HERO ARM กันนะครับ โดยถือกำเนิดมาจากสตาร์ทอัพที่ชื่อ Open Bionics สตาร์ทอัพจากทางอังกฤษ และล่าสุดก็ได้ร่วมมือกับองค์กร Superhuman ที่จะติดตั้งแขนเทียม HERO ARM ให้กับทหารของยูเครนที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีความลำบากพอสมควร เนื่องจากการขนส่งแขนเทียม HERO ARM ที่ผลิตในอเมริกา โดยจะนำเข้าไปในยูเครนนะครับผ่านความตรึงเครียดระหว่างยูเครนและรัสเซียสำหรับตัวแขนเทียม HERO ARM นะครับก็ทำมาจากไนลอน สิบสอง โดยเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ทำให้แขนเทียมมีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน ซึ่งน้ำหนักรวมของแขนเทียม HERO ARM นะครับก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ กรัม หากสวมใส่แล้วนะครับจะยกของได้น้ำหนักมากสุดถึง แปด กิโลกรัมโดยทาง Open Bionics นะครับได้เคลมว่าแขนเทียม HERO ARM นะครับตอนนี้มีน้ำหนักเบาที่สุดในตลาด อีกหนึ่งจุดเด่นของแขนเทียม HERO ARM นะครับก็จะเป็นฝาครอบแม่เหล็กที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง ห้าสิบ แบบ โดยจุดเด่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Iron Man และ Star Wars ซึ่งการติดตั้งนะครับทางบริษัทจะทำการสแกนแขนของผู้ที่ต้องการใช้เพื่อสร้างภาพสามมิติสำหรับออกแบบโครงสร้างแขนเทียมให้เหมาะสมกับสรีระของบุคคลทำให้ผู้ใช้ได้รับแขนเทียมที่มีขนาดพอดีกับตนเองมากที่สุด และแขนเทียม HERO ARM นะครับยังสามารถระบายอากาศได้ มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ โดยระบบการทำงานของ HERO ARM นะครับจะมีเซ็นเซอร์ Myoelectric สำหรับการตรวจจับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ ช่วยให้สามารถควบคุมแขนเทียมได้เสมือนจริง และอีกหนึ่งจุดเด่นของ HERO ARM นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ แปด ขวบขึ้นไป สำหรับราคาของแขนเทียม HERO ARM นะครับ ก็ยังไม่มีการเปิดเผยราคาอย่างชัดเจน ซึ่งราคาเนี่ยน่าจะแตกต่างออกไปตามขนาดแล้วก็ลักษณะของบุคคลนะครับ การออกแบบแขน ผู้ใช้งาน HERO ARM นะครับจะได้รับฝาครอบแม่เหล็กฟรี หนึ่ง ชุดสำหรับต่อกับแขนเทียม และสามารถซื้อฝาครอบแม่เหล็กเพิ่มเติมได้เพื่อตกแต่งตามความต้องการนะครับ หรือว่าเป็นแฟชั่น โดยราคาของฝาครอบแม่เหล็กนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าถึงหกร้อยห้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ เก้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน